เรื่องย่อละคร คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ และแล้วเวลาสำคัญก็มาถึง เมื่อหลวงทุกขราชตัดสินใจสารภาพความในใจ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับนิวบุญตา ที่แม้จะเป็นแค่นางคณิกา แต่ก็ปักใจรักหนักแน่น คนนี้คนเดียวเท่านั้น โดยต้นตอที่ทำให้ความรักมันล้นอกจนคุณหลวงทนไม่ไหว เพราะเหตุเกิดจากไฟไหม้ย่านสำเพ็ง ที่แม่บุญตาดันลุยเข้ากองไฟ เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังหนีตาย ทันทีที่คุณหลวงรู้ว่าแม่บุญตามีอันตราย เลยลุยไฟเข้าไปช่วยอีกแรง จนทำให้ได้รับบาดเจ็บ ทำให้แม่บุญตาจับคุณหลวงมานั่งทำแผลกัน2 ต่อ 2 จนคุณหลวงตัดสินใจสารภาพโดยทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมด บอกรักแม่บุญตา และขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆสบตา พร้อมกับห้ามใจไม่ไหว เสิร์ฟจูบสุดละมุนไปให้ แต่ความรักก็มีอุปสรรคมากมายเข้ามา โดยเฉพาะเมื่อเจ้าสัวทองเข้ามาแทรกกลางและพัวพันกับบุญตาไม่หยุด จนคุณเกสรไม่พอใจหนัก คิดหาทางเล่นงานบุญตาอีกครั้ง ด้วยการให้เหมือนบ่าวคนสนิทไปเรียกบุญตามาทำเล็บให้ที่เรือน ก่อนจะหาเรื่องและใส่ร้ายว่าบุญตาขโมยกำไลทอง พร้อมแจ้งพระนครบาลมาจับบุญตาเข้าคุกทันที ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ